มาพูดถึงอาชีพของคนเกิดปีมะเส็งกันต่อแล้วกัน นะครับคนปีมะเส็งเนี่ยส่วนใหญ่ทำงานที่ใช้ความรู้แล้วก็ความชำนาญ มักได้พร้อมทั้งเงินทองแล้วก็เกียรติยศนะครับแต่ก็มีส่วนไม่น้อย นำสติปัญญาเนี่ยไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องแล้วครับ กลายเป็นอาชญากรเที่ยวก่อกรรมทำเข็นสุดชั่วร้าว นะฮะ คนปีมะเส็งเนี่ยไม่ว่าชายหรือว่าหญิงนะส่วนใหญ่ก็จะมีรูปร่างหน้าตาสง่างามนะครับโดยเฉพาะผู้หญิง จะมีเสน่ห์อันลี้ลับทำให้ผู้ชายบางคนเนี่ยสติเลอะเลือนเลยนะฮะเขาเปรียบเป็นอย่างนั้นนะ เออคือว่าพวกเธอเนี่ยชอบใช้ชีวิตที่หรูหรา หลังแต่งงานแล้วนะถ้าเกิดว่าให้เธอดูแลบ้านหรือว่าเลี้ยงลูกเนี่ยก็จะต้องมีเงินแล้วก็เวลาให้เธอได้เที่ยว ได้ใช้ชีวิตหรูหราด้วย แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งนะครับความเฉลียวฉลาดแล้วก็การไขว่คว้าชีวิตที่หรูหรา ก็ทำให้สาวปีมะเส็งจำนวนหนึ่งนะฮะได้เป็นคุณนายสมปรารถนาเลยนะครับ ความรักของคนปีมะเส็งนั้นยิ่งกว่านั้นนะฮะคนปีมะเส็งก็ยังมีลักษณะพิเศษอีกประการหนึ่ง คล้าย กับงูนะครับเวลาล่าเหยื่อนะฮะ คือจะไม่ปล่อยให้หลุดปากเด็ดขาดเลยนะจะงับเอาไว้ ผู้หญิงปีมะเส็งเนี่ยเมื่อเลือกใครแล้วนะครับก็จะมีความคิดต้องการครอบครองแต่เพียงผู้เดียว ทำให้พวกเธอเนี่ยออกจะเป็นคนขี้หึงแล้วก็ขี้ริษยา นะก็ฟังหูไว้หูนะฮะไม่ต้องเชื่อผมนะฮะ เพราะว่า อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทีนี้เนี่ยเหตุผลดังกล่าวเนี่ย ถึงแม้ว่ามีสามีแล้วก็ยังมีความ สัมพันธ์ทางเพศกับชายอื่นแต่ว่ากลับต้องการให้สามีซื่อสัตย์ต่อความรัก สรุปก็คือว่าสำหรับผู้ชายแล้วนะต้องการสาวที่มีเสน่ห์อันลี้ลับหรือว่าครอบครัวที่มีความสุข จะต้องตัดสินใจให้ดีนะครับเมื่อเผชิญหน้ากับผู้หญิงปีมะเส็ง นอกจากนี้ผู้หญิงปีมะเส็งก็มีอัตราส่วนได้แฟนหรือว่าแต่งงานสูงกว่าผู้หญิงปีนักษัตริย์อื่นๆด้วย นี่คือลักษณะพิเศษนะครับประการหนึ่งซึ่ง ไม่เพียงสะท้อนว่าสาวปีมะเส็งมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศอันร้ายกาจ ยังสะท้อนว่าพวกเธอนั้นมีทัศนคติเปิดกว้าง ทางเซ็กส์ด้วย ซึ่งอันที่จริงนั้นเนี่ยผู้หญิงปีมะเส็งก็คือ ยอดฝีมือบนเตียงครับมีกลเม็ดเด็ดพรายอันยอดเยี่ยมอีกทั้ง จะไม่เบื่อหน่ายกับเรื่องนี้ เมื่อเทียบกับสาวปีนักษัตริย์อื่นๆนะฮะนี่คือ ถือว่าเป็นอุปนิสัยเบื้องต้น นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวครั้งหน้าครับ จะมาทำนายทายทัก สาวปีมะเส็งเนี่ยควรเลือกหนุ่มปีนักษัตริย์ใดเป็นคู่ครอง นะฮะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังให้มากๆนะครับต้องการให้ทุกคนเนี่ย นั่งสมาธิสวดมนต์เป็นหลักนะเห็นใครทำความดีก็สาธุก็ถือว่าเป็นการ ทำบุญได้แบบง่ายๆเลยแล้วกัน นะฮะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับรบกวนกดติดตามกันด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ